สบายด
สบายดีพี่น้องว่าจะพูดทุกคนนะจ้า
ีพี่น้อง
มาลกผักพี่น้องเนี่ย ผักขม งามงาม ค่าไปขายก็ได้แล้วแหละเนี่ย มัดละ สามพันหรือว่ามัดละสิบบาทได้แล้วเนี่ย บ่เอาลูกเอาเธอเว้นไม่สิลก ที่เลือกเอาแต่ตัวเยอะมันตัวน้อยมันเฮาก็บ่ลก พี่น้อง บ่ต้อง
ครับวันนี้
บ่ลูกบ่ต้องลก ฟ้าเพิ่นลกบ่เป็นพี่น้องบ่ให้เพิ่นลกลกเอาเว้นไปลวกกิน
กินกับข้าว
ถือ โอ้ได้หลายเลยเนาะ
พี่น้องอะไรเลย
ฟ้าอยู่ข้างๆแม่ สะหัว พาได้สะหัวสองแม่ลูกลกตัวมันเยอะเพราะว่าตัวน้อยก็บ่ทันได้เอามันเพราะว่าลกตัวใหญ่ออกให้ตัวน้อยมันขึ้นเนาะมันงำกันเพราะว่ามันต้อยบ้านที่โพด ไอ้จอย มันสิลกออก นี่เหยียบมักแตงนะลูกเด้อ พูด มันจะหยุดแม่ทางผีมั้ยอยู่ทางผี อยู่มาทำไม นั่งลง เก็บผักให้แม่ เกดเพิ่นบ่ได้มาอยู่น้องเพิ่น นี่ฟ้า บ่งกินเนาะฟ้านี่
อืม
บ่งกินผักแม่นั่น หากมันก็คงมายาก มีฮอดผักบ่งอันนี้นำ ผักบ่งสีม่วงสีแดง
พี่น้อง สีแดง
ลกสีแดงออกนะ อืมหลายขนาดเลยเนาะฟ้า ลกเอาลกมันกินผักบ่งกะใหญ่แล้วพี่น้องผักบ่งกะ แต่ว่า
พี่น้องเลย
แต่ว่ายังบ่ได้ไปลกเอา เด็ดเอา เอาบ่ลกดอก แต่ว่าผักโขมนี่
พี่น้อง
ลกเอามันก็ขึ้นคือเก่า
สีเขียว
เฮ็ดหนานใหญ่เพิ่นจนได้ยื้อลก
พี่น้องได้หลายแล้ว
อืมพี่น้องเห็นแล้วลูกเอ้ย อย่าติดเครื่องไม่ให้เปื้อนนะ ถ้าเก็บไปขายก็ได้อยู่ได้เงินนี่พี่น้องแต่ว่า เก็บไปขายก็ได้ซื้อหมูกินเนาะ เก็บ เริ่มแมงสิมากินแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ะ ค่ะอยู่วะ
มันเป็นรกอย่างนั้น รกมันซี่ตัวเยอะมัน นี่
ตัวนี้แม่
อืมลกอ่ะ ลกอันแนวละกกเด้อดึงลงยาวๆจากลกเออ สั่นดินเอาละบะ ปะลงก่อนเออลูกไปลกค่ะเออโอ้ หาม หามจะฟันให้ลูกไปเหยียบลกข้างนะ ต้องเหยียบแตกแตงเด้อ เออเหยียบยืนนั่นแหละลกอ่ะ ค่อยลก นี่นี่ลกตัวมันเยอะๆลูกเด้อ ลกตัวมันเยอะๆนี่ ตัวมันน้อยต้องลกเอาตัวมันเยอะๆยาวๆแบบนี้ อยู่หันแล้วลกอยู่นี่นี่นี่ไปใช้น่ะ
ดูพี่
อ่ะ ลกเอามันที่แล้วมันเยอะแล้ว มันงำกันแล้วพี่น้องเอ้ยต้องลกออก ลกเอามาไปกินลวก กินกับ เจียวปลาแดก กับเจียวปลาแดกแซ่บได้นี่ ลวกผ้าห่มนี่มันสินัว อืม ขันทองเพิ่นก็ฮดผักบุ้ง พอแล้วลูก ทางนั้นน่ะ เสียหลายๆบอกมาพี่พอละ กินมันสิบ่เบิด จ้าขี้ดิน มือเราจะตัดตีนมันออกเด้อพี่น้อง ผักบง เออผักบงว่ะผักขมเด้ก้านมันก็งามงามผัก ปลูกแบบธรรมชาติเนาะ แล้วเราก็สิไปเบิ่งผักบงบัดนี้ มาถือจ้อย
สบายดีพี่น้อง
ฮดสวน <laughs> อันนี้ก็คือนานผักบงเด้อพี่น้องงามบ่ เขียวอุ้มทุ่มเลย ต้อยก็สิลกเอาเด้อ เพราะว่าถ้ามันอันนั้นก็คือ ปลูกใหม่เนาะ มันคือสิบ่เบิดง่ายดอก <laughs> เพราะว่า ซองนานก็มักหนาๆนะ หรือว่าเด็ดเอาก็ได้ ตามแต่นั่นเนาะ มาเด็ดเอาลูกเอ้ย นี่เด็ดเอาก็ได้ อันตีนมัน เฮ็ดเป็นอยู่บ่ เด็ดเขียนนี่ลูกเด้อเด็ดเอาเออเด็ดเอา
เปิดพักพี่น้อง
บายเอาไหม เด็ดติดเดี๋ยวมันลูก เอาถือพักให้มิไปลูกเด็ดปปีถือเด้อ นี่สิเด็ดเด้ออันนี้ก็หดละเปียกละ
พี่น้องผักเดือง
ถ้าเขาเด็ดเอามันกระโปงไหมอีกพี่น้อง มาช่วย
พี่น้อง
งามขนาดเลยผักบง
ทั้งนาง
เอาเมื่อเฮ็ดหยังน้อกิน
ผัดกะเพรา
โอ้โหผัดกะเพรา คั่วพี่น้องไอ้แซ่บเด้คั่วผักบงจ้ะ
แล้วเหรอคะ
นี่หมักถั่วเลยจ้ะ ช่องนั้นดิจ้ะ หมักถั่วก็ยาวล่ะ
แล้วเหรอ เปิดสิโต๊ะ
จัก หาลมอยู่หาจักตกบ่ตก ไปหาไปเบิ่งเลาะเบิ่งผักบัดนี้อันนี้จ้อย พาพี่น้องเลาะเบิ่งผักก่อน
พี่น้องวันนี้จะไปละบงพักเด้อ
ผักบงบ่น้องต้อยติดเอากินนี่พี่น้องเอาพุ่นนะ งามเลยนะ ส่วนหน้านี้ยังบ่เยอะปานใด ยังเก็บบ่ได้ยังยังน้อยอยู่ ยังประมาณสองคืบนี่แหละ
พวกน้ำน่ะ
หากก็งามอยู่รดน้ำแล้วนะ อันนี้ก็คือผักชีมันบ่ค่อยออกปานใดพี่น้องเอ้ยเนี่ย สองสามอาทิตย์แล้วหาก็ออกนะ อันนี้ก็มักแตงพี่น้องเอ้ยล่ามเครือเลยเด้ เอาแนวมาใส่เลยเด้ โตตัวเฮาปลูกก่อนนะมันก็ออกเลยเด้ มักถั่วก็เริ่มลามแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเด้ ลามขึ้นแล้วถั่วก็ ตัวนี้ก็ลามแล้ว เอาปักไม้ใส่บ้างไหมบ่มีไม้ใส่ ต้องตัดไม้ใหญ่ๆมาใส่ มันออกมันใหญ่แล้วก็พอได้กินมากมันย้อนพี่น้องเอ้ย
หมักสาหร่ายหมักสาหร่าย
ตัวนี้หันมันอยากเพี้ยอยากกินเลยพี่น้องเด้
หมัก
จักสิเอาหยังใส่เพี้ยสิกินละมักถั่วนี่กันเด้
หมู
ดำๆเนี่ย
เป็นพัก
ฝนก็ตกดุดุบ่ค่อยลงมาเนี่ย ตัวนี้ลามเลย
เอา
ลามขึ้นฮอดเทิงพี่ละเอาไม้มาใส่อีก
มาฟัง
อันนี้ก็คือผักบัวที่น้องต้อยอันลงมาปลูกตอนนั้นเนาะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะ แต่กันยังไม่ได้เอาพุ่นมาใส่เอาใส่แค่น้อยเดียวนี่ ออกละ แต่ออกกับออกบ่ค่อยงามปานใดดอก ว่าเฮาบ่มีพุ่นหลายใส่
ร้อน
ผักบัวแบ้ง กกหมักเพชรกดลงมาแต่เฮือนพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ส่วนหมักแตงอยู่ในขุมนี่ก็ทยอย เริ่มใหญ่ขึ้นก็บ่ปานใดพี่น้องเอ้ย บางอันก็ตายไปแล้วฝนตกห่ำแล้วก็ตาย บางอันก็บ่งามฝนตกหลายแล้วก็เปื่อยเน่าหมดพี่น้องเอ้ย เบี้ยบักหุ่ง หญ้าก็เริ่มหลายฝนตกแล้วก็หลายหญ้าก็ขึ้นหลายขนาดเลย เด้พี่น้องอันนี้คือว่าเป็นแมงกินหรือว่าบ้งกินเนาะอันนี้ ใบมันก็เหี่ยนเหี่ยน ทางพุ่นนะบ่บ่กินเลยที่บ่น้องต้อยลกนะ เฮาก็ลกเอามันเยอะเนาะตัวนี้มันก็สิน้อยบ้งก็กินอีกพู้ ผักก็ พุ่มมักแตงอันนี้ก็ นับมื้อนับเยอะขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ได้ใส่ค้างแล้วตัวนี้นะ อันนี้ก็คือผักบงอยู่ ผักบัวอยู่เฮือนเด้อพี่น้องบัวใหญ่นะ อีกอีกสวนหนึ่งนี่ก็ อันนี้ก็คือผักชี ผักหอมป้อมเนาะกำลังปลูกยังบ่ได้ออกเลย อันนี้ก็คือผักกาดเด้อพี่น้องของแม่น้องต้อยเพิ่นหว่านเด้ ออกเบิดละจักหน่อยก็ได้กินละผักเพิ่นนี่ ผักบัวเพิ่น <laughs> ผักบัวแนวน้อยเพิ่นปลูก อันนี้ก็แม่นเด้อผักกาดแน่ผักหอมป้อมนะเพิ่นหว่านซับกันเลย แต่ว่าน้องต้อยปลูกเพิ่นใกล้มาซะ ป้าหมักถั่วแม่เฒ่าลีปลูกถี่ขนาดเลยพี่น้อง ปานปลูกผักเลยไหม พู้นน่ะ อู้ออกนี่ซ้ำสิกินเพิ่นว่าถ้ามันออกลามเครือแล้วเพิ่นสิเฮ็ดแปะใส่นี่เนาะพี่น้อง แปะใส่นี่ให้มันขึ้น ลามขึ้นไปเทิงพุ่น นี่ ป้า เพิ่นปลูกหมดเลยพุ่นน่ะ เพิ่นว่าโอ้ยออกส่ำนี้เพิ่นซ้ำสิกินเพิ่นว่า งามอีหลีของแม่เฒ่าลีปลูก เพิ่นใส่ฝุ่นหลาย นี่ เขียวงามพี่น้อง แม่ของต้อยเพิ่นมักปลูก ผักอีตู่พี่น้องเอ้ยนี่ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้กลับความสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย